พอเราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไป ก็ให้ทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรา อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่ง ตึง หรือเกร็งนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว แล้วก็นึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่เราได้ มานั่งฟังธรรมกัน ได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ เป็นดวงบุญที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรือใสเหมือนน้ำแข็ง เหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้านะจ๊ะ ให้ใส บริสุทธิ์ กลม รอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ใจ หยุด นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ไปที่กลางดวงบุญนั้น หยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ไปที่กลางดวงบุญ ที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรานะจ๊ะ ให้หยุดใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะ หยุดไปเรื่อยๆนิ่งไปเบาๆสบายๆแล้วเราก็อธิษฐานจิต ด้วยอานุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกล่าว กระทั่งบุญที่เราได้ เจริญสมาธิภาวนา ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บาปกรรมอันใด ที่ทำให้ใจตกต่ำนำไปสู่อบาย ก็อย่าได้กระทำให้ดำเนินชีวิต ถูกต้อง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต คิดสร้างบารมีอย่างเดียว ไปจนกระทั่งหมดอายุไข มันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรี วงบนพิเศษเขตบรมบริษัท มาถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบารมี ก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้สมบูรณ์ ที่จะทำให้ได้สร้างบารมีได้ สะดวกสบาย จนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม หลักอธิษฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้ เรายังสร้างบารมีอยู่ ให้ร่างกายเราแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุขัยยืนยาว สร้างบารมีกันไปนานๆให้มีสายสมบัติ เชื่อมโยงทรัพย์หยาบให้เราได้มาสร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอบอุ่น เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เราได้เข้าถึงธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พระคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ท่านได้บรรลุ อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายได้ อย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้ นะจ๊ะ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
เพราะบุญนั้น
เพราะบุญนั้น
และการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น
และการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ทำให้แจ้ง
ทำให้แจ้ง
โลกุตตรธรรมเก้า
โลกุตตรธรรมเก้า
ในทันที
ในทันที
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นผู้อาภัพอยู่
เป็นผู้อาภัพอยู่
ยังต้องท่องเที่ยวไป
ยังต้องท่องเที่ยวไป
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์
เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์
ผู้เที่ยงแท้
ผู้เที่ยงแท้
ได้รับพยากรณ์
ได้รับพยากรณ์
แต่พระพุทธเจ้าแล้ว
แต่พระพุทธเจ้าแล้ว
ไม่ถึงฐานะ
ไม่ถึงฐานะ
แห่งความอาภัพ
แห่งความอาภัพ
18 ประการ
18 ประการ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พึงเว้นจากเวรทั้งห้า
พึงเว้นจากเวรทั้งห้า
พึงยินดีในการรักษาศีล
พึงยินดีในการรักษาศีล
ไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า
ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า
พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าว
พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าว
คือกามคุณ
คือกามคุณ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ไม่พึงประกอบด้วย
ไม่พึงประกอบด้วย
ทิฏฐิชั่ว
ทิฏฐิชั่ว
พึงประกอบด้วย
พึงประกอบด้วย
ทิฏฐิที่ดีงาม
ทิฏฐิที่ดีงาม
ไม่พึงคบมิตรชั่ว
ไม่พึงคบมิตรชั่ว
พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ
พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ
เป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ
คือศรัทธา
คือศรัทธา
สต
สิติ
หิริ
หิริ
โอตตัปปะ
โอตตัปปะ
ความเพียร
ความเพียร
และขันติ
และขันติ
พึงเป็นผู้ที
พึง่เป็นผู้ที่
ศัตรูครอบงำไม่ได
ศัต้รูครอบงำไม่ได้
ไม่เป็นคนเขลา
ไม่เป็นคนเขลา
คนหลงงมงาย
คนหลงงมงาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้ฉลาดในอุบาย
เป็นผู้ฉลาดในอุบาย
แห่งความเสื่อม
แห่งความเสื่อม
และความเจริญ
และความเจริญ
เป็นผู้เฉียบแหลม
เป็นผู้เฉียบแหลม
ในอรรถและธรรม
ในอรรถและธรรม
ขอให้ญาณของข้าพเจ้า
ขอให้ญาณของข้าพเจ้า
เป็นไปไม่ข้องขาด
เป็นไปไม่ข้องขัด
ในธรรมะที่ควรรู้
ในธรรมะที่ควรรู้
ประดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น
ประดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น
ความปรารถนาใดๆ
ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า ที่เป็นกุศล
ที่เป็นกุศล
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
โดยง่ายทุกเมื่อ
โดยง่ายทุกเมื่อ
คุณที่ข้าพเจ้า
คุณที่ข้าพเจ้า
กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี
กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้
้ จงมีแก่ข้าพเจ้า
จงมีแก่ข้าพเจ้า
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
เมื่อใด
เมื่อใด
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์
ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์
เกิดขึ้นแล้วในโลก
เกิดขึ้นแล้วในโลก
เมื่อนั้น
เมื่อนั้น
ขอให้ข้าพเจา
ขอ้ให้ข้าพเจ้า
พ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย
พ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย
เป็นผู้ได้โอกาส
เป็นผู้ได้โอกาส
แห่งการบรรลุธรรม
แห่งการบรรลุธรรม
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พึงได้ความเป็นมนุษย์
พึงได้ความเป็นมนุษย์
ได้เพศบริสุทธิ์
ได้เพศบริสุทธิ์
ได้บรรพชา
ได้บรรพชา
อุปสมบทแล้ว
อุปสมบทแล้ว
เป็นคนรักศ
เป็นคนรักศีล
ีล มีศีล
มีศีล
ทรงไว้ซึ่งพระศาสนา
ทรงไว้ซึ่งพระศาสนา
ของพระบรมศาสดา
ของพระบรมศาสดา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได
เป็น้ผู้มีการปฏิบัติธรรมได้
โดยสะดวก
โดยสะดวก
ตรัสรู้ได้พลัน
ตรัสรู้ได้พลัน
กระทำให้แจ
ก้ระทำให้แจ้ง
ง ซึ่งอรหัตผลอันเล
ซึ่งอรหัตผลอันเลิศ
ิศ อันประกอบด้วย
อันประกอบด้วย
ธรรมะ
ธรรมะ
มีวิชาเป็นต้น
มีวิชาเป็นต้น
ถ้าหากพระพุทธเจ้า
ถ้าหากพระพุทธเจ้า
ไม่บังเกิดขึ้น
ไม่บังเกิดขึ้น
แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้า
แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้า
เต็มเปี่ยมแล
เต็ม้เปี่ยมแล้ว
ว เมื่อเป็นเช่นนี
เมื่อเป็นเช่นนี้
้ ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พึงได้ญาณ
พึงได้ญาณ
เป็นเครื่องรู
เป็นเค้รื่องรู้
เฉพาะตน
เฉพาะตน
อันสูงสุดเท
อันิสูงสุดเทิน
น สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อัพยาปชา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อานีคา
อานีคา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันโต
ปาริหรันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกา
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทิน
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ